Hey yo what's up man ก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะฮะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง JShow ครับ และตอนนี้เราก็อยู่กันในเกม Figure Fantasy นะครับผม และนี่ก็คือกิจกรรมใหม่ที่เข้ามานะครับ นั่นก็คือกิจกรรม Caged Flower นะครับ ซึ่งกิจกรรมนี้นะครับก็มีของหน้าแรกเยอะเลยครับ แล้วก็ของที่แจกก็เยอะด้วยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูภายในกิจกรรมนี้กันดีกว่าครับว่าเขาให้ทำอะไรกันบ้างนะครับ เริ่มจากขวามือก่อนเลยละกันครับ Blooming Story ครับ ตรงนี้นะครับก็ง่ายๆเลยครับ มันก็จะเป็นเนื้อเรื่องนะครับให้เล่น แล้วก็กดเข้าไปตามด่านเลยครับ แล้วก็จัดทีมตามที่มันแนะนำมาเลยนะครับ แล้วก็กด Battle ได้เลยครับ ผ่านด่านไปเรื่อยๆนะครับผม ส่วนถ้าเกิดจะเล่นใน part 2นะครับ อาจจะต้องรอเลยนะครับ 1 วันกับอีก15 ชั่วโมงนู่นแหละครับ ตรงนี้ถือว่าง่ายมากครับ แล้วถามว่าเล่นเสร็จแล้วมันจะให้อะไรนะครับ ตรงนี้รู้สึกว่ามันจะให้เป็นดอกไม้นะครับ เอาไว้เปิดจิ๊กซอว์เราได้ของรางวัลต่างๆนะครับ เหมือนกับกิจกรรมที่แล้วเลยนะฮะ ส่วนต่อมาครับ Endless Soul นะครับ ซึ่งด่านนี้นะครับคาดว่าหลายคนอาจจะติดอยู่ที่ด่านสุดท้ายครับ Torment นั่นเองนะครับ ไหนๆก็เข้ามาในนี้แล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่าว่าการที่จะทำ3ดาวในแต่ละด่านนั้นน่ะวางตัวละครอะไรบ้าง แล้วก็จัดวางตำแหน่งไหนบ้างนะครับ มาที่ Easy ก่อนเลยนะ ในด่านนี้นะครับเขาก็จะให้เราวางตัวละครทั้งหมดใน4ตัว แต่เขาจะวางไว้แล้วอ่ะ3ตัวนะครับ ให้เราวางอีกตัวหนึ่งวางไว้ที่ตำแหน่งนี้ได้เลยครับ แล้วก็ battle ได้เลยฮะ ต่อไปด่าน hard นะฮะ ซึ่งด่านนี้นะครับเขาจะให้ระวังตัวละครทั้งหมด 5 ตัวนะครับ รวมทั้งตัวที่เขาให้มาอยู่แล้วด้วย ส่วนตัวที่เอาลงนั้นนะครับ ก็จะเป็นตามนี้เลยนะฮะ แต่ด่านเนี้ยผมต้องขอบอกเลยว่าทีเดียวผมไม่ผ่านนะครับ ต้องลงอีกทีนึงอ่ะ มันขึ้นอยู่กับจังหวะของแต่ละตัวละครด้วยนะครับ แต่ถ้าใครไม่ผ่านก็ไม่ต้องตกใจครับ ลงเหมือนเดิม แล้วก็ battle เหมือนเดิมครับ ผ่านแน่นอนฮะ และด่านสุดท้ายครับด่าน Torment นั่นเองนะครับซึ่งด่านนี้หลายคนเชื่อว่ายังไม่ผ่านแน่นอนครับด่านนี้นะครับเขาก็จะให้ระวังตัวละครทั้งหมดเนี่ย5ตัวนะครับรวมทั้งตัวที่ให้มาด้วยสำหรับตัวละครที่จัดเอาลงนะครับก็จะมีตามนี้เลยนะครับ หลังจากที่เราผ่าน 3 ดาวได้หมดทุกด่านแล้วนะครับ คราวนี้เราก็จะสามารถที่จะกวาดล้างได้แล้วนะครับ โดยแต่ละชั้นของแต่ละอย่างก็จะแตกต่างกันออกไปนะครับ แล้วแต่ผู้เล่นเลยว่าอยากแลกอันไหนนะครับ โดยการกวาดล้างนั้นนะครับ ก็จะใช้ในส่วนของตรงนี้นะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยหามาได้จากล็อกอินประจำวันกับสิ่งของที่อยู่ตรงกลางหน้าจอนะครับ Easy ก็จะมีตามนี้เลยนะครับ ใครที่อยากได้เพชรเยอะๆ ก็กวาดล้างชั้นนี้ได้เลยนะฮะ แล้วก็สมุดโน้ตนี่นะครับ สามารถนำไปแลกของในร้านค้าอีเวนต์นี้ได้ด้วยนะครับด่าน hard ครับ ใครที่ขาด clover นะครับ ก็สามารถกวาดล้างได้ตรงนี้เช่นกันนะฮะ Torment ครับ ใครที่ขาดสแตมอยู่นะครับ ก็กวาดล้างตรงนี้ได้เลยนะฮะ คราวนี้เรามาดูในส่วนของด้านซ้ายมือกันบ้างดีกว่านะครับ เริ่มที่ส่วนแรกครับ Santa Journal นะครับ ตรงนี้นะครับ ถ้าเกิดเราเล่นตามด่านแล้วเนี่ย มันก็จะให้กดรับตรงนี้ครับ เมื่อเราได้ดอกไม้มาแล้วสามารถทำอะไรได้บ้างนะครับ ดูส่วนที่ 2 ครับ cagedflower Puzzle ครับ นี่ครับ ดอกไม้ด้านล่างตรงนี้ครับ เราก็สามารถเปิดจิ๊กซอว์ตรงนี้เอาได้เลยนะฮะ แล้วในแต่ละชั้นเนี่ยของรางวัลมันก็จะแตกต่างกันออกไปด้วยนะครับ นี่ครับของรางวัลฮะ ในชั้นแรกก็จะเป็นตรงนี้เนาะ แล้วเราก็แรนดอมได้เลยครับ เมื่อเราต่อบิงโกสำเร็จหมดแล้วนะครับเราก็จะได้ในส่วนนี้มานั่นเองนะครับในชั้นต่อไปนะครับเขาก็จะให้เลือกของรางวัลเนาะเราก็เลือกได้เลยครับมันเลือกได้อย่างเดียวเนาะเราก็ save ไปครับเราก็เปิดต่อไปเรื่อยๆครับ เมื่อหมดแล้วนะครับเดี๋ยวเราก็เริ่มวันใหม่มาทำกิจกรรมนั้นต่อๆไปนะครับเราก็จะได้ในส่วนของดอกไม้ตรงนี้มาสุ่มได้อีกถ้าต่อมาครับ Event Store นะครับตรงนี้แหละครับสมุดโน้ตที่จะนำมาแลกของตามนี้เลยนะครับถ้าอยากได้ตั๋วสุ่มก็แลกนะครับสมุดโน้ต900นะฮะถ้าอยากแลกดอกไม้เอาไว้สุ่มจิ๊กซอว์นะครับก็900นะครับแล้วก็ตรงนี้น่าสนใจมากๆครับมันก็จะสุ่มนะครับทั้งหมดเนี่ยเราก็จะได้เป็น10ชิ้นด้วยกันนะแล้วแต่ว่ามันจะให้เราได้อะไรนะครับก็ต้องแล้วแต่ดวงของแต่ละคนละนะตรงเนี้ยแล้วก็ในส่วนของตรงนี้ครับแลก skin ตัวละครได้ด้วยนะจะได้ถึง40ชิ้นด้วยกันนะครับแล้วก็เป็นพวกตกแต่งชั้นวาง figure ด้วยนะครับตรงนี้สวยงามกันเลยทีเดียวสแตมมีให้แลกหมดครับไม่ว่าจะเป็นเงินก็มีด้วยนะในส่วนของกิจกรรม cagedflower นะครับก็จะมีเป็นประมาณนี้นะครับใครที่ยังไม่ผ่านด่าน Endless Zone นะครับก็ไปจัดทีมซะรับรองผ่านแน่นอนจ้ะเอาไว้ถ้าเกิดมีข้อมูลอะไรดีๆเกี่ยวกับเกมนี้อีกนะครับก็จะทำคลิปแบบนี้ออกมาเรื่อยๆนะฮะสำหรับใครที่มีคำถามอะไรและอยากให้ทำคลิปอะไรนะครับสามารถแนะนำกันมาได้เลยนะฮะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ผมคงต้องขอตัวลาคุณผู้ชมทุกท่านไปก่อนนะฮะสวัสดีครับไปละ